กริมม์ยอดนักสืบนิทานสยอง กริมม์ยอดนักสืบนิทานสยองเป็นซีรีส์โทรทัศน์แนวสืบสวนสอบสวน แฟนตาซี ออกอากาศทางช่อง NBC ตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคม 2554 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2560 ซีรีส์นี้ดัดแปลงจากเทพนิยายพี่น้องกริม โดยเล่าเรื่องราวของนิก เบิร์กฮาร์ต เดวิด กวินโทลี นักสืบคดีฆาตกรรมในเมืองพอร์ตแลนด์ รัฐโอเรกอน ผู้พบว่าตนสืบเชื้อสายมาจากนักล่าอาชญากรที่รู้จักกันในนาม กริม มีหน้าที่สร้างสมดุลระหว่างมนุษย์และสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติบนโลก ในซีรีส์นี้นิกต้องเผชิญกับสัตว์ประหลาดและปีศาจจากเทพนิยายต่างๆ เพื่อปกป้องผู้คนจากอันตรายเขาได้ร่วมมือกับมอนโร ซิลาดเวีย มิเชล มนุษย์หมาป่าและโรซาลี่ บิตซี่ทันล็อก นางฟ้าเพื่อต่อสู้กับเหล่าอาชญากรเหนือธรรมชาติ สรุปนิทาน นิกเบิร์กฮาร์ตเป็นนักสืบคดีฆาตกรรมในเมืองพอร์ตแลนด์ รัฐโอเรกอน เขาได้พบกับคุณป้าของเขามอร์แกนเบิร์กฮาร์ตผู้เปิดเผยว่านิกสืบเชื้อสายมาจากนักล่าอาชญากรที่รู้จักกันในนาม กริม มีหน้าที่สร้างสมดุลระหว่างมนุษย์และสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติบนโลก นิกเริ่มมองเห็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติต่างๆ และพบว่าเมืองพอร์ตแลนด์เป็นศูนย์กลางของกิจกรรมเหนือธรรมชาติ เขาได้ร่วมมือกับมอนโร มนุษย์หมาป่าและโรซาลี่นางฟ้าเพื่อต่อสู้กับเหล่าอาชญากรเหนือธรรมชาติ ตลอดระยะเวลา 6 ซีซั่นนิกและพันธมิตรของเขาได้เผชิญกับสัตว์ประหลาดและปีศาจจากเทพนิยายต่างๆ พวกเขาได้ช่วยเหลือผู้คนมากมายและปกป้องเมืองพอร์ตแลนด์จากอันตราย คติสอนใจ การต่อสู้เพื่อความดีย่อมได้รับผลดีตอบแทน มิตรภาพเป็นสิ่งสำคัญ จงกล้าที่จะเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ ประเด็นที่น่าสนใจการผสมผสานระหว่างเทพนิยายกับโลกแห่งความเป็นจริง การต่อสู้ระหว่างความดีกับความชั่ว ความรักและมิตรภาพ บทสรุป กริมม์ยอดนักสืบนิทานสยองเป็นซีรีส์ที่สนุกและน่าติดตาม ผสมผสานระหว่างเทพนิยายกับโลกแห่งความเป็นจริงได้อย่างลงตัว ซีรีส์นี้ยังให้ข้อคิดดีๆเกี่ยวกับความดีและความชั่วความรักและมิตรภาพ